เย็ด
Hello guys.
เหี้ย
ไอ้ รู้อะไรโอเค
มึงทำอะไร แก่แก่แก่ไอ้กาดหมดเลย
แต่เนี้ยมึงจะโดนกูเขาดาวอะไร ฮึบ
เย้
ฮึบ ฮึบเฮ้ยโอเค ยังโอ้โห
อย่าระวัง
อยากรู้ก็พี่ โอ้ย โอ้โห ฮึบ
เฮ้ยทำไมมันกันทันอ่ะไม่ใช่เคาน์เตอร์ทันได้ไงวะ
เมื่อมึงต่อยไม่โดนเมื่อกี้ช็อตมึงต่อยไม่โดน
เอาหรอ อ้าวมึงเห็นไอ้เหี้ยดูยากจังว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูพาไปดูซูเว้ยการนั่งสมาธิเป็นยังไงน้อง
อาลีนีคืออะไรกัน
จิตไว้หนึ่งเดียว
Hello guys.
มึงกำลังสุดเกิน โอ้โหมึงก็สุดเลยนะมึงอ่ะ
เออ
แล้ว skill สองเลย คิดถึงพี่ชายคนนี้หรือเปล่า ฮึบ โบ๊ะปะ ปะระ บัง มันนี่
ไอ้เหี้ย
จะดีอะไรจะดีไม่ได้
เออ
ฮึบ
โอ้ยเหี้ย
ดีไม่รอดไอ้น้อง กูคนนี้แหละ ขอสักหน่อยนะพี่มันหมดพอดีขอโทษทีนะ
เออ
ไปนอนต้องกันนะพี่ พอดีมันหมดพอดีน่ะ sorry โบ แม่งละสุดจนกูหมดเลยอะอะไร เอ้า
อะไรอะไร
โอ้ยไม่ได้เหมือน
ได้
The Strongest ว่ะเฮียเมื่อกี้กูได้แล้วถ้าจริง โอเค มึงรู้ป่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
คือเรื่องภาพมันเก่าๆไอ้นะ
พี่ชายหยุดก่อน
มึงคิดว่ากูจะหยุดเหรอวะเรียบร้อย เข้ามาโดนนะ
ไปไหนแล้ววะ
Hello guys.
อย่าเข้ามามันกูโดดนะ
พังทิ้งเล
อย่าเข้ามากูกระโดดนะสีอะไรก็
ย โอ้
กระโดด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้
ฮึบ ป้า เออมันนั่นแหละเฮ้
ย แล้วเราคืน
โอ้ยเฮ้ยโดนไอ้สัส
เฮ้ย อะไร
ไอยอนไม่ใช่ไอยอนไอ้ แหลมด้วยกูเออมันต้องเออมันต้องอย่างนี้ดิวะ
จริงน้องจริงน้อง
โอ้ย
ฮึบ เอ้เฮ้
โอ้ย
เป็นโกโจเลย ค่ำคืนนี้แสนอร่อย แต่วันนี้ไอ้แหลมมึงทำอะไรกับกูไว้ก็ตอนอยู่ไอ้ใครนะไอ้เขมึงทำอะไรกับกูไว้กูมาเอาละกูหมดเลยเรื่องมาทำมิตรยกเลิกไอ้น้องมีแต่วอลคอมโบอย่างนี้อย่างงี้เคาน์เตอร์เฮียยาอ่อน
เฮ้ยเหี้ย
ทำเฮียอะไรกูไว้นี้
เฮ้ย
แล้วมึงก็ตายต่อไปโอเค
พี่กล้วยมีฮาลาน
คืออาราหน้ามึง กูไม่คนอื่นก็แค่มึงพอ เย้แล้วดูหมุน
เออรับ รับ
ฮึบ ว้า
โอ้ยเหี้ย
ฮึบยะ ยะ
หยึง
ฮึบ
โอ้ยไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
ตาย เฮ้ย
หมดไลฟ์
แต่ถ้ามึงจะทำมาเองมึงคิดว่ามีคนเดียวมั้ง
พี่โนบอดี้
น้องนะ เหี้ยน้อง <laughs> ทำไมมองทางนี้ล่ะน้องเหี้ย
มีมาเก็ต
กูมาละ
โนชมพูมีฮา
น้องชมพู่พี่อาราไป what the fuck พี่ชายหยุดกัน
โอ้ย โอ้
ตายไปต่อไปอะไรฮึบอุ้ย
อะไรเหมือนกัน
ไม่ทัน กูได้มันอยู่กูได้มันอยู่เอ้า ออกเกมเหรอ เฮ้ยเอ้า
โอ้ยที่โดนด้วยโอ้ย
กระดูกแตกกระน้อง
อะไรอะ
โอ้โห กูนึก ว่าเขาบอกเหล็กไอ้ส่งอย่างไกล โคตรดีบอลคอมโบสวยวับ จบไปเลย โคตรเท่ ส่วนรูปแบบการ combo ต้องบอกไว้เลยว่าแม่งโคตรจ้าบอ่ะคือเนี่ยพุ่งเข้าไปต่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อย3ทีแล้วก็ skill 3ก็ได้หรือว่าจะทุบลงก็ได้นะเว้ยจริงๆอ่ะ พอมันลอยก็จะ skill 2นี่ก็ได้แล้วก็เข้าไปต่อยอะไรเงี้ย ชึบชึบชึบพอมันนอนอ่ะ skill 1ได้นะจริงๆอ่ะอย่างเงี้ย มันต่อยขึ้นได้นะตอนแรกผมคิดว่าทำไม่ได้แต่จริงๆมันต่อยขึ้นได้นะจริงเรามาดูกันจากการรีวิวผู้ใช้จริงดีกว่า แล้วมันจะทำอะไรวะเฮ้ย ไม่โดนแล้วกูต่อเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บปุ้ง ระหว่างมันนอนแล้วก็ skill 1จับมันขึ้นมา แล้วก็งัดขึ้นมาต่อยวับ วับปุ๊บแล้วก็ skill 2งัดมันขึ้นแล้วก็เข้าไปต่อย combo มัน อยู่ที่คนเล่นว่ะถ้าพูดตรงๆอะนะ มันไม่มีตายตัวหรอกเกมเนี้ยแต่แม่งมันนะครับผมยังขนาดไหนอะกูขอ ulti เลยละกัน <laughs> แล้วมัวตบไอ้เหี้ยนูเสร็จแล้วกูขอหน่อยละกันนะ ไอ้นูมันออกมาละจ้าก็ พร้อมละ มา ตอนนั้นกูได้ยินแต่กูไม่ได้พูดเลย skill 2พอโดนปั๊บ skill 1จับแม่งเลย เจอนี้โคตรเท่วุ๊บโอ้กระดูกแตก กระดูกร้าวไอ้น้องไป โคตรมัน skill 2นี่คือแบบถ้ามองให้มันเหมือนกระบองเหล็กได้นะเว้ยตอนที่มันโดดอย่างเงี้ย พร้อมละ skill 3สวย โอ้โห สุดเฮิร์ต จริง เฮ้ยมีคนใกล้ตายกูจับใครได้โอเคคนเดิมเลยนี่หว่า โอ้โหเท่เกินไปพี่ โอ้ กระดูกแตก